วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเบญจมานุสรณ์ค่ะได้จัดแสดงโชว์เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าร่วมประกวดวงดนตรีเยาวชน True Vision Yamaha ลูกทุ่งคอนเทสต์ครั้งที่ 9 ในรอบคัดเลือกตัวแทนภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ เช้าวันนี้ที่โรงเรียนเบญจมานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีได้เตรียมความพร้อมของวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเบญจมานุสรณ์ก่อนที่จะเดินทางไปร่วมประกวดวงดนตรีเยาวชน True Vision Yamaha ลูกทุ่งคอนเทสต์ครั้งที่ 9 ประจำปี 2554 ในรอบคัดเลือกตัวแทนภาคกลางและภาคตะวันออก โดยมีนายอัศวินสุกฤต ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีได้เข้าร่วมรับชมการแสดงเตรียมความพร้อมของนักเรียนในวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเบญจมานุสรณ์พร้อมกับให้คำแนะนำและให้กำลังใจแก่นักเรียนทุกคน นอกจากนี้การแสดงโชว์ของวงดนตรีลูกทุ่งในการเตรียมความพร้อมครั้งนี้ได้ให้อาจารย์ในโรงเรียนเบญจมานุสรณ์และนักเรียนเข้าร่วมรับชมการแสดงพร้อมทั้งประเมินผลการแสดงของวงดนตรีลูกทุ่งเพื่อที่จะได้นำมาประมวลผลและข้อแนะนำมาประยุกต์ใช้ก่อนที่จะไปร่วมการแข่งขัน สำหรับการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งระดับมัธยมศึกษาโครงการ True Vision Yamaha ลูกทุ่งคอนเทสต์ครั้งที่ 9 ประจำปี 2554 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเบญจมานุสรณ์จะเป็นตัวแทนของจังหวัดจันทบุรีเดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันในวันที่ 9 ธันวาคม 2554 ที่เซ็นทรัลพลาซาแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครค่ะ
วงดนตรีลูกทุ่งเบญจมานุสรณ์ของพวกเรานั้น ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะไปแข่งขัน เพื่อเป็นตัวแทนของ นักเรียนเยาวชนของจังหวัดจันทบุรี แล้วก็เป็นตัวแทนของจังหวัดจันทบุรี ไปแสดงความสามารถในด้านของวงดนตรีลูกทุ่ง นะครับซึ่ง ในอดีตโรงเรียนเบญจมานุสรณ์ก็ได้สร้างชื่อเสียงเป็นตัวแทนของพวกเราชาวจังหวัดจันทบุรี ในเรื่องของ การเข้าร่วมแข่งขัน รายการชิงช้าสวรรค์แล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงมาแล้ว ในครั้งนี้เราก็จะไปทำการแข่งขันในรายการ สยามยามาฮ่าคอนเทสที่จะมีการแข่งขันในวันที่ 9 ซึ่งจะมีโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ มาทำการแข่งขัน มากกว่า 50 โรง ก็ถือว่าเป็นงานหนัก โรงเรียนเบญจมานุสรณ์ก็ได้รับการสนับสนุน จากองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านชุมชนท่านผู้ปกครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะครูอาจารย์ แล้วก็ทางสื่อมวลชนในการให้การสนับสนุนให้กำลังใจให้ลูกๆของเรา วงดนตรีลูกทุ่งเบญจมานุสรณ์ ได้เตรียมพร้อมในการที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดจันทบุรีไปทำการแข่งขันในรายการสยามยามาฮ่าคอนเทส ในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณทุกส่วนที่ให้กำลังใจให้การสนับสนุน พวกเรา เสียสละทุ่มเทโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอาจารย์สำริด ซึ่งเป็นผู้ควบคุม ในการฝึก ซ้อมของวงดนตรีลูกทุ่งเบญจมานุสรณ์ครั้งนี้ลูกๆของเราทุกคนได้ทุ่มเทเสียสละมานอนอยู่โรงเรียน เป็นเดือนๆเพื่อที่จะเตรียมพร้อมไปทำการแข่งขันครั้งนี้ ก็จะทำให้ดีที่สุด เท่าที่ความสามารถของพวกเรามีเพื่อเป็นตัวแทนของเยาวชนจังหวัดจันทบุรีและพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรี ต่อไปครับ